การสร้างคู่บุญเกิดจากการอาศัยใครบางคนเป็นแบบฝึกหัด ขัดเกลาโทสะของตัวเอง ลดโทสะในเขาในเราด้วยการเพิ่มคำพูดดีๆ ป้องกันโทสะในเราในเขาด้วยการหยิบยื่นอะไรดีๆให้ อะไรอะไรล้วนมาจากใจ ไม่มีอะไรสายไป ไม่มีอะไรช้าเกิน ขอแค่รู้ว่าเขาเริ่มก้าวแรกกันที่ใจตัวเอง ต้องตั้งใจให้เกิด หรือตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละครั้งทีละหน คู่เวรจงใจแบ่งทุกข์ให้แบก คู่บุญตั้งใจแลกสุขให้กัน เอาคนสองคนมาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน อย่างไรก็ต้องมีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน อย่างไรก็ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างไรก็ต้องมีระเบิดเวลารออยู่ เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแบบตื่นเช้าไปวัด สายหน่อยเลี้ยงเด็กกำพร้า เที่ยงเที่ยงตั้งโรงทานเลี้ยงรากหญ้า10ทิศ ตกเย็นช่วยกันแจกหนังสือธรรมะ ชีวิตคู่มีแต่ทำบุญ ทำบุญ ทำบุญทุกวัน คู่บุญในจินตนาการ กับคู่บุญในความเป็นจริง อาจแตกต่างกันเป็นคนละโลก ที่จะเข้าใจได้ จับต้องได้ ต้องมองในแง่ของการอยู่ด้วยกันดีๆในบ้าน ไม่ใช่เอาแต่มองในแง่การร่วมกันไปทำอะไรดีๆให้คนอื่นนอกบ้าน พอเกิดเรื่อง โทสะจะกดดันให้มนุษย์ทุกคู่ คู่รักทุกคู่ อยากตีโพยตีพายโวยวายใส่กัน ขณะที่คนตั้งใจเป็นคู่บุญกัน จะรู้ทันความกดดันชนิดนั้น และตั้งใจระงับอาการของตัวเองก่อนลุกลาม กับทั้งจริงใจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาร่วมกัน คู่บุญต้องอาศัยทั้งสองฝ่ายร่วมใจผูกสายใยกันขึ้นมา มองทางเดียวกันแต่แรก ขนานรอยเท้าไม่แยกกันไปจนปลาย ในความรู้ตัวว่าเป็นคู่บาปคู่เวร ใครจะเป็นผู้จุดประกายความเป็นคู่บุญไม่สำคัญ สำคัญที่ได้รับความร่วมมือจากอีกฝ่ายแค่ไหน คุณต้องมองว่าบาปเก่าจะพยายามรักษาเส้นทางของตัวเอง ด้วยการบังตาบังใจไว้ หรือพยายามยื้อแขนยื้อขาไว้ ไม่ให้เปลี่ยนเส้นทางจากมืดเป็นสว่างได้ง่ายนัก หากเป็นคู่บาปชนิดที่ยังคุยกันรู้เรื่อง ยังพอมองหน้ากันได้ติด อันนี้ก็มีสิทธิ์ใช้วิชาปรับธาตุของพระพุทธเจ้ากันอยู่ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเราเข้ากันได้โดยธาตุ ซึ่งหมายความ คือถ้าธาตุไม่ตรงกัน ก็ค่อยๆปรับให้ตรงเสีย อย่างเร็วชาตินี้ อย่างช้าชาติหน้า อย่างไรก็ต้องเป็นคู่บุญกันจนได้ พอชนะโทสะที่มีต่อกันเองได้ คุณจะรู้สึกเหมือนไม่มีเรื่องอะไร ชะตาร้ายแค่ไหน ก็ผ่านไปด้วยกันได้ ยิ่งวันทางจะยิ่งโล่งขึ้น ที่ชะตากำหนดไว้ให้ร้ายก็อาจกลายเป็นดี ที่ชะตากำหนดไว้ให้ดีก็จะกลายเป็นดีที่สุด